ถ้ำพระ ถ้ำพระ นิมนต์ย่างก่อนครับนะ ถ้ำพระเลิงนกทา อำเภอเลิงนกทา วัดถ้ำพระเลิงนกทา ยโสธร โอ้ อ้าว มาเฮ็ดกุฏิแอบใส่เงือบตัวนี้เนาะ
สมัยก่อน
โอ้
เขาเจ้าว่าอยู่เทิง ผมก็อยากลงไปอยู่ตารางนะ
เออ <laughs> เย็นดี เย็นดี ถ้ำพระ ถ้ำเกี้ยง โอ้ ครับ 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 แม่นบ่ หางหนู ครับ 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 โอ้ ที่นั่งภาวนานะ เหมาะแท้ๆ เจดีย์ ถ้ำเกียร์ จุดชมวิว โอ้ พระนอนตัวนี้ อนุสรณ์สถานท่านพระอาจารย์ดี ฉันโน โอ้ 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 ถ้ำพระ ครับ ครับ ครับ
หนาวเลยผม
อันนี้พญานาคเขากำลังคุยกันนี่ เว้านำกันอ้อมๆ ไปนี่ แม่ขาวเห็นบ่นะ พญานาคกำลังคุยกัน ไปหากินใส่เฮาว่าซั่นนะ อ้าวมันแปลกเด้หม่องอื่นมีแต่สีอื่นนี่ อันนี้หน้าขาวมา โอ้ ปาโถปาโถมันธรรมดาเลยเนี่ย พญานาคขาวเลยเนี่ย พูดนะ ถ้ำพระอำเภอ เลิงนกกระทา รูปปั้น โอ้ ถ้ำพระเพชรที่ภาวนาของหลวงปู่ดีฉันโน เมื่อประมาณ 50-60 ปีมาแล้ว เป็นถ้ำของพญานาคขาว3 ตัว มีพญานาคอยู่3 ตัว อ้าว2 ตัวกำลังจีบกันอยู่ อีกตัวหนึ่งมาแอบดู เนี่ยตัวนี้มาแอบดู โอ้รูปหลวงปู่ดีนี่เนาะ เนี่ยองค์อย่างนี้หลวงปู่ดีชันโนผีย่าน หลวงปู่ดีผีย่าน
เสียแต่อายุน้อยกว่า <laughs> เสียแต่นม 50 บวก 50 60
หลวงปู่ดีชันโนผีย่าน
แต่ว่าข้างในนี่ผมก่ออิฐปิดเบิดนะ
อันไหนก็
ของเก่าแท้ๆนะผม
โอ้บ่
มีข้างในหลืบนะผม ก่ออิฐปิดเบิดนะ
หลวงปู่ดีฉันโน ลืบใส่ว่างได้ก่อน
ก็กัน
โอ้เนาะ มุน ไปใช่ยังเจอกันอยู่
เที่ยงนี่ผมบ่ได้กวง
โลกกลมโลกกลม
เอา
ให้เจอกัน
เอาเลือดโอ้
โอ้ขันบ่มาก็บ่เห็นเลยนี่
แม่นบ่ นี่เป็นโลก
นี่เด้รูปหลวงปู่ดีครับผมนี่
นี่อยู่ครับวันนี้ต้องวัด
บ่นี่หมายถึงว่า เขาเจ้า
รูปปั้น รูปเหรียญ
สลักไอ้จากไม้ครับนี่
โอ้
เห็นหลวงปู่
โอ้ย
สมัครหลวงปู่นั่นเฮ็ดผม
อันนี้เป็นกุฏิน้อยคือกัน
มรดก พ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮ็ดไว้ ทางเดินไปสู่พระนิพพาน เป็นจังซี่ล่ะทางไปนิพพานก็ได้หกๆจังซี่ล่ะ ทางลงนรกนี่แปลนขนาด เนี่ยถ้ำพระถ้ำพระเด้อ ถ่ายวิดีโอให้เบิ่งผู้ใดบ่เคยมาถ้ำพระ อำเภอเลิงนกทา โอ้มันมีช่องมีทางเดินไปจังซี่เนาะ
ธรรมชาติดี เนี่ย ป่าตั้งหมองนี่
โอ้ครับครับ
ป่าตั้งหมอง
ไปตรงมอง
ต้นตั้งหมองดิ
มาเลยมาเลย นี่แหละธรรมชาติดี ดีมากๆเลย ธุดงค์เดียวดันด้น ไปคนเดียวในป่า
ผมนอนผมยัง ไปนอน
โอ้ย วัดถ้ำพระ เป็นที่อยู่ของพระอรหันต์ หลวงปู่ดีฉันโน ผีย่าน หลวงปู่ดีฉันโนผีกลัว
ของท้าได้แท้ดิ
พูดนะ โอ้ ครับครับ ลมพัดหินจนกิ่วเนาะนี่เนาะ <laughs> นี่นะนี่ลมพัดด้วยเนี่ย ลมพัดหินจนกิ่วไหม
ผมว่าสะพานขามนี่
แม่ขาวย่างไหวบ่ล่ะ บ่ไหวก็ ไหวบ่มีผู้อุ้มแล้ว <laughs> บ่มีผู้อุ้มแล้ว
ลงไปทำอยู่ผม กับยายลงยาก
เอาลงเนี่ยเอาฮอดว่างนี่ก็เอาติ
บอน
หินอยู่พ้นผม
ใช้สิบ่ เห็นอยู่พุ่นติ
ใส่ผ้าเบิ่งด้านหน้าก็เอาละเป็นได
ลองเบิ่งก่อนก็ได้เนาะ
เพิ่นจะโค้งลงไปพุ่นออกทางไฟใหญ่ผมก็ได้ครับ ผมก็บ่ไป
เห็นที่ว่า
โอ้
อย่างร้อย ย่างไปโค้งเขาเลย โอ้ย
โอ้เป็นหม่อง ธรรมชาตินั่ง
ที่พัฒนาดี
ดีเลย พูดน่ะทางเดินจงกรมบ่ดิ ขวามือพุ่นน่ะพูดน่ะ โอ้ยร่มเย็นสบายดีเว้ย
นี่เป็นเครื่องทำแล้วนี่ ครับผม ตรงนี้ก็บงนี้ผมก็ได้
วาสนามันเคยได้มาอยู่เด้ วาสนามันไปอยู่เมืองนอกพุ่น วาสนาอยู่เมืองนอก
นะ ทางเดินจงกรมดีมากเลยเนี่ย จารันจังกัมมะ
ก่อนเขาภาษาจะทำไมเขาเยี่ยมเยอะ ก็เอ็นนั่งผมแล้วแยกผมไม่เหยียบ
อ๋อนี่กุฏิตัวนี้ กุฏิด้วยครับทางนาเนี่ยทาง
ผมลงไปอยู่ผม
พุ่นน่ะ
กุฏิที่ลงทุน
บ่ลงละ
ต้นเนี่ย
ผมตอนข้างขึ้นพูดในผมขึ้น
ข้างขึ้น
อ้อมไป ก็ได้ผม
อ๋อยังไงสิไปเข้าลง เนี่ย ที่ลงบ่
<laughs> แม่ขาวลง
ได้อยู่
ทำแม่ซี่ลง
ลงได้ลงได้บ่ลงบ่ได้จังได๋
ไปไปไปมาแล้วต้องไป
เออ โอ้ยมันก็บ่ยากเด้อส่ำนี้ก็ได้ มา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 
แล้วไม่ผมก็เหยียบผมก็ที่เขาพรรษาผมสิกลับเชียงใหม่ ที่เขาพรรษา ผมไม่ถึงตอนผมเนี่ย
วัดถ้ำวัดถ้ำ ถ้ำพระ โอ้ ขนดินขนอุปกรณ์มาเฮ็ดอยู่พี่ว่ามันธรรมดาเด้นี่ก็ได้ ทำเข่งทำเข่งนี่
เขาลงไปก่อนผม ก่อนไหนพาค่อยพาลงไปข้างล่างนะ
ทำเข่ง
ลงปีมันก็สูได้เพราะมันสั่งมาก่อนเขา แต่ว่าอ่อนเติบสูเขาเอาไป
โอ้เขาจะให้ลงกันเถอะ
ผมเคยลงไปอยู่หมู่ยุทธราชนะผม ที่ก่อนอยู่ตรงเครื่องกู้นะ
โอ้คนมาหาหมาตอนนี้บ่คน
ข้างเดียวแข็งแน่เลยผม ข้างดีแข็งแน่เลยผมนะ คนแข็งแน่เลยผม
โอ้โหพ่อคนนั้นเขาให้
พระพุทธรูปในถ้ำจันทร์
วิธีเดียว ยากขึ้น
ไปต่อไป
เพราะมันหลบดี
โอ้บ่ได้แท้มันขึ้นมากระสูงเติบเยอะเนาะ เฮามาธรรมดาก็
เดี๋ยวอยู่หันเดียวบ่เห็น
พื้นหลับพื้นหลับเออ
อยู่มาเดียวอยู่หันเดียวบ่เห็นผมตามผม
ไป เดินธุดงค์ต่อไป
ไม่ผมมาขึ้นมาสองสามลงไปแล้วผมขึ้นมา ทางเดินโยกมเข้า ก็ได้รีบ
เนี่ยทางเดินจงกรม
ผม
มาเลยโอ้
ต้องนี่ที่น้อย ท่านเดินจงกรมเคยเห็นว่าอยู่
ผมมาเดินปีที่แล้วผมมาเดินที่นี่แล้วนี่ที่ออกว่าสองสามคนเขาเคาะประตูผมนี่
มาอยู่นี่
ผมเอาสังกะสีมาปิดแล้วเราไม่พัดเลยนะผม ทางเที่ยวมันทางมาเที่ยว เมียน
อันนี้ขึ้นนี่บ่นี่
บ่แล้วผมอ้อมขึ้นบนผม
บ่
โอ้พามาเบิ่งทาง ด้านจงกรม
ทางจงกรมเนี่ย โอ้
โอ้ นี่มหัศจรรย์จริงๆ
ที่จริง กำแพงนี่คันได้แกะสลักรูปเป็นครูบาอาจารย์หรือรูปนั้นรูปนี้โอ้ย ครับ
แพง
ครับกำแพงเนี่ยครับกุบกับคันมีผู้เป็นเจ้าภาพมาลักเจาะอยู่นี่แหล้ว ต่อไฟเข้ามาเจาะเครื่องไฟฟ้า เฮ็ดรูปเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ก็ดังท่านล่ะครับวันนี้ เป็นที่ พุทธอุทยานเลยนะ
นี่ก็เป็นอุทยานที่ผม
พุทธอุทยาน
ก่อนนี้ก็แต่ผม
นิมนต์
ให้ย้อน นอนง่าย
ไป
โอ้น้ำ
ครับ
เข้า โอ้ตอนนี้นะ น้ำ โอ้เป็นเรื่องเนาะ เป็นเรื่องเนาะ
มันต้น อะไรปลาไหลเผือก
ปลาไหลเผือกสิ ต้นปลาไหลเผือกสิ <coughs> มันดียังไงล่ะ
ตั้งแต่ผมจะเขา ที่ว่าจะปลาไหลเผือกมันหายาก
ปลาไหลเผือกแปลว่าจับบ่อยู่นั่น
โอ้ต้นปลาไหลเผือก
ยาชูกำลังนี่แหละผม
สรรพคุณหลาย
เอาถอนเอาซะนะ
โอ้
<laughs> ธุดงค์ ถ้ำ ถ้ำพระถ้ำจันทร์ ถ้ำเข่ง
โอ้มีแต่หนาม
โอ้โหน้ำดิ
มีแต่หนามนี่ ปล่อยให้มันขึ้นปล่อย ปล่อยข้างเลย ก็เล่นพวกเล่นเล่นโอ้ โอ้เจดีย์เหมือนกับของจริงเลย
ลมพัดจนกิ้ววะ
ธรรมชาติจริงๆเลย
ธรรมชาติสร้างสรรค์ วิจิตรการตา ขนบ่ได้แล้ว ในอุทยานเด้ โอ้กุฏิก็มีท่านี่ ภูเขา ถ้ำพระ ครับ โอ้ ครับผม ครับ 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 พระธาตุเสด็จติ
เ
โอ้ อุทยานภูถ้ำพระ
ตักเนาะ
ครับ กลางพระลานหิน ครับ โอ้ พิสดาร พิสดาร ภูเขาหินธรรมชาติ ถ้ำหยังก็ ถ้ำเกี้ยง
ถ้ำเกี้ยง มีพระธาตุ มีอัน
พระธาตุถ้ำเกี้ยง
แก้วเสด็จไปภูแผงมา
แก้วเสด็จจากนี้ไปเด้อ
เฉพาะวันพระ
พระธาตุเสด็จ แก้วเสด็จไปภูแผงมา จากถ้ำเกี้ยงนี่ โอ้ <laughs> อ้าว แม่ขาวหายไปไสล่ะ นี่นำหากันอีกได้บัดนี้ แม่ขาวไปไหนเนาะ แม่ขาวหายแล้วดิ
ถ่ายไกลๆ เขาถ่ายลง
ครับ ภูถ้ำเกี้ยง ภูถ้ำเกี้ยง สวยงาม ไปเลย ภูถ้ำเกลี้ยง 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 ภูแผงม้า มันคือแผงม้าก็เลยว่าภูแผงม้าเนาะ
ภูแผงม้า ภูผาเผิ้ง ผมภูหมูผม
โอ้
คือหมูเอิ้น คือเอิ้นหมู
บ่
ภูแผงม้า ภูผาเผิ้ง ภูหมู การที่ฟังเขตมุกดาหารเบิดผมทุกมื้อนี้
บ่ โอ้ เขตมุกดาหาร
มุกดาหาร บิณฑบาตทางมุกดาหารเนี่ยผม
ข้ามจังหวัดเลย ใช่ ธรรมชาติสร้าง คันมีนักเจียระไน นักให้สิ่ว นักสลักหินนี่ โอ้ มาเฮ็ดไว้ก้อนหินก้อนที่มีกุฏิเนี่ย เหมาะขนาดแล้วนะ